สูสีกินกันไม่ลง เปิด 5 นางเอกแถวหน้าเข้าชิงรางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีแล้ว และแต่ละปีนั้นจะมีประกาศรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง และแน่นอนว่ารางวัลที่หลายคนตั้งตารอคอยนั้น คงหนีไม่พ้นรางวัลสาขานักแสดงนำหญิง และในปีนี้มีนางเอกหลายๆ คนฝากฝีไม้ลายมือการแสดงให้ได้รับชมกันมากมายตั้งแต่ช่วงต้นปี 2565 5 นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่แฟนๆเทใจให้แบบไม่ค้านสายตา มิ้นท์ ชาลิดา แน่นอนว่าในปีนี้ละครเรื่อง ซ่านเสน่หา กระแสมาแรงสุดๆ และต่างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมาก นอกจากบทละครที่ปรับให้มีความทันสมัยแล้ว มิ้นท์ นางเอกของเรื่องยังพลิกบทบาทการแสดงของเธอ จากบรรดาแฟนคลับเป็นต้องยกนิ้วให้เลย จอย ศิริลักษณ์ กลับมาคืนจอผลงานละครให้แฟนคลับได้รับชมกันในรอบหลายปี และละครเรื่องล่าสุดที่ตราตรึงใจของใครหลายคน คงหนีไม่พ้นละครเรื่อง บ่วงใบบุญ ทางช่อง 8 ส่งผลให้จอยมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้ด้วย มาริน เบิร์นเนอร์ กับผลงานการแสดงเรื่อง พิษรักรอยอดีต กลายเป็นผลงานที่ประทับใจแฟนละครสุดๆ ญาญ่า อุรัสยา กับละครคือเธอ เป็นผลงานละครของช่อง 3 ที่มาแรงที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเรตติ้งดูสดทางออนไลน์นั้นพุ่งทะลุติดเพดาน และไม่แปลกใจเลยที่ญาญ่าจะมีชื่อติดนักแสดงนำหญิงในปีนี้ นุ่น วรนุช กับละคร เข็มซ่อนปลาย ทางช่อง 7 HD เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้ บอกเลยว่าละครเรื่องนี้จัดเต็มความดราม่าแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแท้งลูก ช้ำรัก บอกเลยว่านุ่นเองก็ตีบทแตกกระจุยเลย